นี่สุดยอดมาก นี่จะมีรถหลบให้รถพยาบาลนะครับ ต้องให้รถพยาบาลไปก่อนนะ มีระเบียบวินัยแล้วก็ เรียกอะไรครับ จิตสำนึก นี่ขนาดรถติดๆนะ ผู้คนก็ยังมีแบบจิตสำนึกนะ ให้รถพยาบาลไปก่อน สุดยอดมากครับ ว้าว นั่นไงไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะวันนี้บ่าวลาวอยู่ที่ แยกสาทรนะครับ โอ้โห รถ เยอะมาก ช่วงเลิกงานนะ รถแบบมหาศาลเนี่ยครับ เมืองไทย สุดยอด นี่ฮะ ใครบอกว่า ประเทศที่ มีรถเยอะกว่าเมืองไทย อย่างเช่น มนุษย์ถ้ำนะ อยากให้ได้มาเห็นจังเลย เนี่ย ของแท้นะครับ ยาวสุดลูกหูลูกตา นี่เป็นไงครับ ดูนะ รถพยาบาลมา มาทางไหนเนาะ มาทางนี้หรือเปล่าจะดูว่า นะฮะ นี่คือระเบียบวินัยนะ นี่ ดูนะครับ รถจะหลบให้กันเลย นี่สุดยอดมาก นี่จะมีรถหลบให้รถพยาบาลนะครับ อ๋อ แท็กซี่คันนั้นต้องถอยแล้ว อ่า ติดแท็กซี่แล้วถอยไม่ได้ด้วย คันหลัง คันหลังก็ถอยไม่ได้ ฝรั่งยังชื่นชอบเลยนะ ฝรั่งอะ มาถ่ายรูปกัน นี่ฮะมีคน ไปโบกรถให้แล้วนะฮะให้รถถอยนะ นี่ครับ นี่คือน้ำใจของคนไทยนะครับผม สุดยอดมาก ต้องให้รถพยาบาลไปก่อนนะมีระเบียบวินัยแล้วก็ เรียกอะไรครับ จิตสำนึก นี่ขนาดรถติดๆนะ ผู้คนก็ยังมีแบบจิตสำนึกนะ ให้รถพยาบาลไปก่อนสุดยอดมากครับ ว้าวนั่นไงไปแล้ว โอ้โหนะรถเยอะมาก อ่าแล้วก็ถอย ก็ถอยให้รถพยาบาลครับแล้วก็ มี รถนะ หลบให้รถพยาบาลไปก่อน นี่คือจิตสำนึกของคนไทยนะครับสุดยอดมากครับ น่าชื่นชมและก็น่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับผม รถเยอะมาก ตรงนี้คือสกายวอล์กสาทรหรือว่า ติดกับ บี ที เอส ช่องนนทรีนะเดินทะลุกันเลย ที่นี่มีสวนลอยฟ้าด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดานี่ จะมีเชื่อมต่อระหว่าง รถด่วนพิเศษนะฮะ บี อาร์ ที ค่าโดยสารถูกมาก นี่ครับสวน ว้าว โอ้โห สะอาดตามากสวยงามมากครับ นี่แหละครับเมืองไทยนะครับผม นี่แบงก์จีน นี่คือตึกแบงก์จีนนะครับ ตรงนั้นก็เป็นสาทรสแควร์ ตรงนี้เป็นแยกสาทรตึกเอ็มพายตรงนี้ฮะ เอ็มพายทาวเวอร์ เรามาดูสวน นี่ฮะ ให้ผู้คนเดินแบบ รับกินลมชมวิวสบายออกกำลังกายก็ได้วิ่งออกกำลังกายนะ สวนทุกที่ อ่ากรุงเทพทุกที่นะฮะจะมีสวนแบบนี้เลย ขาดไม่ได้คือต้นไม้สีเขียวนะฮะ สุดยอดมากนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นสกายวอล์กที่ยาว ไปเรื่อยๆนะจนถึงนู่น เกาะกลางนะ ด้านล่าง อ้าวมีสวนหย่อมด้วย <laughs> นี่สวยงามมากฮะ เห็นแล้วเขียวชอุ่ม ลมพัด ต้นไม้ปลิวสวายสวัย สวยงาม อ้าว อ้าว พักกันเห็นยังสวัสดี โอ้ นี่นะ มาพ่อบ่าวต้นพอดี เอาคือได้มามาอยู่นี่
ถ้า ถ้าอยู่บ่นี่จานถ้าอยู่บ่นี่
ถ่ายแล้วนี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี เนาะ
บ่ยอดบ่ต้นเด้อนี่
มากับไผนี่จานมากับไผ
มาผู้เดียว
กำลังเลิกงานนะ
กำลังนัดสาว สาวขวัญ มานำ
วันสี่เลย
สาวขวัญนั่นเด้อยู่ ใน TikTok เจ้านะหมู่เจ้าใน TikTok
เราสิมานี่บ่
เจ้าของ กำลังมาว่าซั่น
เออเออเออ เฮ้ยเห็นเพิ่นอยู่เห็นเพิ่นอยู่
สองวันเลยนะ
โอ้
เออจักเพิ่นอยู่
มา นี่มามาฮอดโดนแล้วบ่
มาจะโดนเลยอาจารย์
บ่
เออ
มายังทากี่แรงบ่
แม่
อ๋อ กี่แรงว่าอยู่
สาวควันเพิ่นงานแถวนี้หรอวะ
ฮะ
เพิ่นงานแถวนี้หรอวะ
เพิ่นอยู่แถวกรุงศรีนี่พระรามสามนี่
โอ้
ใกล้
กำลังสิฮอดเพิ่นว่านั่งยังมา
เออบ่รู้คือกันว่าขอขอเจ้านายกำลังมาว่าซั่น
อ๋อจะเห็นหน้าที่บ่น่ะคนถามเบิ่งหน้าเพิ่น ถามเบิ่งหน้าเพิ่นเห็นหน้าก็จะโดนแล้วไปว่าฮู้จักแต่โดนแหละ
ข่อยละอายเพิ่นว่าขนาดเขามีแต่สิวเพิ่นว่าว้าวเจ้าอายยังมีแต่ข่อยที่สิอายเจ้าว่าซั่น
เอ่อ
ไปได้บ่าวยอด เมื่อยบ่เดี๋ยวจะคลิปแล้วไปไปถ่ายอยู่ไสมา
ก็มานี่แหละมาถามว่ากี่แรง
บ่ อ๋อ
ได้สองคลิปแล้วอยู่นี่นะเปิดแต่สองคลิปแล้วเออยังรอแค่นี้ได้ความเจริญ
บ่ โอ้ สวนเป็นจั่งใดเอ้าพอได้ถามเจ้าเนี่ยสวนเป็นจั่งใดเขาเฮ็ดแบบ มันแบบ ความคิดของเจ้าเป็นจั่งใดแหน่
คือว่าคือว่าอะไรเนาะไปประเทศไทยเพิ่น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 มีเงินหลายเศรษฐกิจเพิ่นดีนะ
อืม
เพิ่นแบบว่าสร้างให้คนออกกำลังกายก็สร้างอรุณาอลังการเนาะ
แต่ส่ำนี้เขาว่าเศรษฐกิจบ่ดีเดะ
มันมันก็ คือว่ามันแล้วแต่แต่
เขาเขามีงบต่างหากบ่หรือจั่งใด
ถ้าว่าเศรษฐกิจดีบ่ประเทศไทยสำหรับสำหรับเขาเป็นคนลาวเขาก็ว่าดีนะ
เนาะ
เออรายได้เพิ่นดีนะ
แม่นแม่น
เออรายได้เพิ่นดีนะถ้าบ่ดีเนี่ยคือแบบเพิ่นเฮ็ดได้บ่ได้ดอกนี่คือว่า อันนี้คือคลองน้ำข้างล่างเนาะคลองน้ำมันเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนมาเดินเล่นแล้วก็มานั่งเล่นยามคืนก็เพิ่นก็เปิดไฟนี่ทุกคน
อืม
ถ้าว่าบ่สร้างได้บ่ได้แต่ว่าเพิ่นเห็นเพิ่นสายตาเพิ่นเสียบคมนะ
เนาะ
สายตาเพิ่นเสียบคม
เห็นเห็นความสำคัญของประชาชนเห็นความสำคัญของโลกเนาะ
แม่นเห็นความสำคัญของประชาชน แม่นคือว่าเฮาเฮามายืนอยู่นี่เฮานั่งอยู่นี่เอ้านั่งอยู่นี่เฮาเบิ่งมุมอ่ะ มันก็เป็นตาเบิ่งมันเป็นตานั่งอ่ะ
งามเนาะ
งามอ่ะ
วิวเบิ่งติล่ะ
สุดยอดเลยพวกนี้เอา คือประเทศไทยเพิ่นบ่ได้แม่นว่าสร้างแล้วแล้วแล้วเพิ่นต้อง
แม่น
มองการไกลพร้อมเนาะว่ามันสิเป็นแบบว่าหม่องเช็คอินหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวได้บ่หม่องนี้หั้นนะ
ฝรั่งมาก็ ชื่นชอบนะถ่ายรูปกัน
เออเออ นี่แหละคือ ป้ายโฆษณาก็ว่าได้นะป้ายโฆษณาให้ต่างประเทศมาเที่ยวประเทศไทยก็ได้นะเขาเรียกป้ายโฆษณาก็ว่าได้เนาะ
อืม แม่น มันมันมันมีหลายจุดสนใจเนาะ
แม่นแม่นมันมีสิ่งดึงดูดแม่น
บ่แม่นแต่หม้องเดียวเดะ อย่างเช่นต้นไม้ต้นที่โอ้ก็เบิ่งทีละ
เออ
หายากเดะนี่ต้นแนวนี้
มัน หายาก
จักเขาเอิ้นต้นหยัง
ยากคือกันเพื่อนเขาที่ว่าปลูก
ถือว่ามีความเขียวขจีความสบายตาเนาะ
แม่
สบายใจคนมานั่งเล่นนำ
อืม
ค่ำๆก็เป็นตามานั่งเนาะ ก็ถือว่า
คือว่านี่คือกันแล้วนี่
ฮะ
การออกแบบการออกแบบ ถามว่าเฮ็ดตรงไปนี่เลยได้บ่ ตรงไปนี่เลยได้ก็ได้ มันก็สิไปเสียงบประมาณบ่ไรแม่นบ่
อืม แม่น
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้สิ่งที่ดึงดูดเนาะคล้ายๆคือรูปหัวใจนะหม้องนี้นะจะว่า
เออ
คล้ายๆคือรูปหัวใจอ่ะ
เฮ็ดเป็นโค้งๆเนาะ
นี่คือการไอเดียไอเดียไอเดียของเพิ่น เนาะ ไอเดียของเพิ่น
เฮ็ดเป็นโค้งเลย
เนาะ สุดยอด สุดยอดเลย ข้างล่างเป็นคลองน้ำทุกคน
ฮะเป็นแมเป็นเป็นประตูน้ำพร้อมเด้
ข้างล่างเป็นคลองน้ำก็ข้างล่าง ประตูระบายน้ำ
อืม เวลาน้ำมาหลายๆเขาก็เปิดระบายออก
อ๋อ
ย่างไปฮอดไสนี่ บ่ได้ย่างไปพู้นดอก
ยังไม่ได้ย่างลงไปเลยนะ
พู้นแหล้ว
ยังไม่ได้ไป
ก็สิลงไปพู้นแหล้วเกาะกลางพู้นแหล้ว
บอกกลางใส่
แล้วก็ลงไปเรื่อยๆเกาะกลางย่างลงไปเรื่อยๆ
โอ้โอ้โอ้ เอาย่างลงไปแล้วก็ขึ้นมาเด้อ
เขาสิเฮ็ดเขาสิเฮ็ดต่อได้เฮ็ดไปเรื่อยๆเดะ
พอเสร็จไปพุ่นเลยเลย
แม่นสุดพู้นแล้วถนนพระรามสาม
โอ้ตอนนี้ก็ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ตอนนี้นะ
แม่นแม่นกำลังสร้างกำลังเคลียร์ไอ้พวก
สร้างไปเรื่อยๆ
เขาเอิ้นอิหยังอะ
ร้านของร้านค้าอยู่บ่หรือยังไง
บ่แม่นเป็นสวน
วัชพืช โอ้กำลังเคลียร์กำลังเคลียร์
เป็นสวนยาวไปเลย
โอ้แสดงว่า อีกปีสองปีเขาจะได้ย่างไปเที่ยวพระพุทธเลยเนาะ
แม่นแม่นใกล้สิแล้วเดะเขากำลังเคลียร์ช่วงข้างริมฟุตบาทอยู่
ว้า คือว่าคลองน้ำก็เฮ็ดให้มันมีประโยชน์เนาะ
แม่น
คลองน้ำนะไม่เฮ็ดมันมีประโยชน์นะคันปล่อยปลาละเลยแบบนี้ก็ได้แบบนี้ได้อยู่แต่ว่า
อืม
แต่ว่าคือว่า ทุกตารางนิ้วทุกพื้นที่อยู่ในกรุงเทพมหานครคือมีคุณค่าทั้งนั้นเนาะจะว่าบ่
แม่น
บ่ได้คนเฮ็ดทุกคน คือว่าเฮ็ดให้คนเดิน อ่าบนคลองน้ำได้เนาะพูดย่างมาแต่พูดเฮาย่างมาพูดเนาะ
อืม
ตรงนี้
เชื่อมต่อได้หมดเนาะ
แม่น โอ้
สุดยอดอีหลี
มีกล้องวงจรปิดอีก
บ้านเราบ้านเราถ้ามีโจรขโมยนี่ ถ้าจะมีโจรขโมยนี่ตำรวจ เจ้าคิดว่าตำรวจ โอ้ยเจ้าคิดว่าทางพวกเรานี่ถ้าถ้าสิตามหาขโมยกับตามหากล้องอันใดยากกว่ากัน
อยู่บ้านเฮานะ
เออ
ตามหากล้องยากกว่าบ้านเฮาบ่มี
แม่นบ่
บ่มีบ้านเฮาบ่มีมีหน่อย
มันเออแม่นมันหา
แต่ทุกมื้อนี้ก็คือว่า
หาบ่ได้เนาะ
คือว่าเอกชนคือว่าประชาชนแบบเฮาเนี่ยเฮาก็ซื้อมาใส่เนาะเพื่อความปลอดภัยของเรือนเฮาหั้นนะแต่ว่าทางแบบว่าทางรัฐบาลเพิ่นติดแบบนี้ก็ยังมีน้อยอยู่นะบ้านเฮามีน้อย
อืมแม่นๆ อืม
อืมยังมีน้อย
ในที่สาธารณะก็ยังบ่ค่อยมีเนาะ
ยังบ่ค่อยมีบ่ค่อยมี
ยังว่าตามหายากคือกันอยู่
แม่นแม่นแม่นตามหายาก ตามหายากบ่บ่ค่อยมีก็คือประเทศไทยคือว่ามีหมดทุกคนเนาะ มีหลายๆจุดนะหลายนะกล้องนะโอ้ยกล้องนี่
หลายหลายทุกทุกจุดเลยเดะ
เออ
มี
หลาย
มีมีทุกจุดเลย คือว่าป้องกันอาชญากรรมได้ดีเนาะ
แม่น คือว่า สะดวกสบายนะไปไสมาไสก็สะดวกสบายอ่ะ
อืม
พูด รถก็มีแต่คันหรูๆจอดอยู่เทิงเนาะ
อือแม่น ตึก Empire เลย
อันนี้ที่จอดรถนะจ๊ะ
แม่น
ว่า
เป็นช่องช่องแนวนี้เป็นที่จอดรถ
อ๋อ
บนไปอีกก็คือเป็นสำนักงาน
อ๋อ
ออฟฟิศสำนักงานต่างๆมีร้านค้าร้านขายพร้อมคือจั่งในห้างนี่แหละ
เออๆๆ โอ้
คือจั่งในโรงแรม โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวยอด อันนี้บ่าว บ่าวยอด ไอ้คือจั่งเห็นอยู่อยู่ไสอยู่ปทุม อยู่ไสมื้อน่ะไปไส
มื้อใด
แม่นอยู่บ่
ใช่
เจ้าพักอยู่ไสก่อน
ปทุม
ปทุมปทุมธานี
อ๋อนั่นล่ะคือคือจะไปอยู่ไกลแท้หรือเมียเฮ็ดงานอยู่พู้นบ่หรือจั่งใด
ก็เฮ็ดงานนำกันนี่
อ๋อ
เมื่อวานนี้มาแต่อันนั้นเมื่อเช้านี่มาแต่ชลบุรี
ไปไสมา
ไปเยี่ยมพ่อตา
โอ้พ่อตาอยู่พู้นบ่
แม่น
โอ้เฮ็ดงานอยู่พู้นบ่
แม่นเฮ็ดงานชลบุรี
เฮ็ดอิหยังอยู่
เผาบ้านให้เพิ่น
อ๋อให้ให้เจ้านาย
แม่น
เป็นคนสวนเป็นคนเฝ้าบ้านไปจั่งซั้นบ่
แม่นแม่น
อ๋อ
มาก็เที่ยงแล้วมาพี่ก็ได้บ่ายแล้วมาฮอดเพิ่น
อืม
ช่วงบ่าย
อ๋อเอาเอาขยันขันแข็งสู้ต่อไป
ครับครับ
โอเคครับสำหรับที่นี่ครับมีมาพ่อบ่าวหยอดกับบ่าวต้นเนาะมานั่งข่าวบ่าวขี้แหลงพอดี เดี๋ยวพบพ่อก็ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะว่าสิ มีหยังให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้พบพ่อก็ดี
เออเออเออดีลงลงไหม แล้วจาน
<laughs> โอเคครับ สวัสดีครับผม
เนาะ อยู่ช่องรถซี่เดี๋ยว